สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการปรัชญาน่ารู้นะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษท่านหนึ่งนะคะ เป็นผู้ที่มีความรู้ทางด้านปรัชญาสาขาผสมผสานนะคะ จะมาให้ความรู้แก่กับท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ก็คืออาคุณ rusleenahayeeding นะคะ มาพบกับท่านได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ค่ะ มาเริ่มคำถามแรกกันเลยนะคะ ไม่ทราบว่าปรัชญาการศึกษาสาขาผสมผสานนี้เป็นอย่างไรคะ
ค่ะปรัชญาการศึกษาแบบผสมผสานนะคะ ปรัชญาการศึกษาแต่ละปรัชญาก็ล้วนมีแง่มุมแล้วก็มีความมีจุดเด่นที่แตกต่างกันไป จึงมีการเลือกนำเอาประเด็นต่างๆที่มีความสำคัญซึ่งจะมากกว่าหนึ่งปรัชญา มาผสมผสานกันเพื่อนำไปใช้ในสถานการณ์ที่ต้องการ แล้วก็ทำให้เกิดปรัชญาแบบผสมผสานขึ้น ซึ่งไม่มีสาระของตัวเองตายตัวค่ะ แล้วก็จะขึ้นอยู่กับการผสมผสานของแต่ละบุคคลแล้วก็แต่ละกลุ่มนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วการผสมผสานจะไม่ใช้แนวคิดของปรัชญาใดปรัชญาหนึ่งทั้งหมด การผสมผสานที่ดีจะต้องมีความกลมกลืนกัน เนื้อหาจะต้องไม่ ไม่แตกต่างหรือว่าขัดแย้งกันค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่เสียสละเวลาให้เราในวันนี้นะคะ ทางรายการเราก็มีของเล็กๆน้อยๆมอบให้ท่านค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันหน้านะคะ สวัสดีค่ะ